สวัสดีค่ะ สวัสดียามค่ำคืนนะคะ วันนี้พามาดูดอกไม้สีขาวที่แสนสวยนะคะ ที่ชื่อว่า หงเหินนะคะ นี่ค่ะ ดูช่อดอกนี้นะคะ เห็นเกสรไหมคะ เกสรเขาเหมือนตัวหง เหมือนคอหงเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ แล้วก็มีช่อดอกหลายช่อดอกด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เริ่มแก่แล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีเมล็ดพันธุ์ ตรงปลายนี้นะคะ เริ่มเป็นตุ่มเมล็ดแล้วนะคะ ก็เป็นไม้ที่สวยงามแล้วก็ชอบมากๆนะคะ นี่ค่ะ บ้านไร่วังพยอมซื้อมา ต้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ตอนนี้เขาก็แตกหน่อขึ้นมา ได้อีกหลายหน่อเหมือนกันนะคะ ต้นเข้าพรรษาหรือต้นหงเหินนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกสีหนึ่งนะคะ ส่วนต้นนี้ต้นไม่ค่อยโตนะคะ เพราะว่าอยู่ในร่ม ต้นนี้มี ผู้ใหญ่ใจดีให้มานะคะ เป็นดอกสีเหลือง ถ้าช่อดอกเขาสมบูรณ์นะคะ ช่อดอกเขาก็จะใหญ่ พอๆกันกับสีขาวนะคะ แต่อันนี้ต้นเล็กแล้วก็อยู่ในร่มมากๆนะคะ ข้างบนก็จะครึ้มมืดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็เลยทำให้ อากาศ ถ่ายเทไม่พอนะคะ เขาก็เลย ดอก ก็จะเล็กและก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หงเหินเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ หัวเง่าของเขาสามารถที่จะเป็น สมุนไพรได้นะคะ และครั้งหน้าบ้านไร่วังพยอมก็จะมาบอกสรรพคุณของเขานะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ